สวัสดีครับกิตติครับ ThaiTime Channel ครับ วันนี้เอาที่ดินแปลงสวยมาฝากนะครับ ผมมาถ่ายไปสองครั้งนะครับ ตอนนั้น เจ้าของที่ดินนะลงคลิปไปที่ห้าแสนพอมาถ่ายอีกทีหนึ่งลงคลิปไปสี่แสนนะครับเขาบอกว่า เขาตั้งไว้สี่แสนก็จริง เพื่อนๆมาต่อรองเลยครับ คือเจ้าของเนี่ยร้อนตังมาก บอกก่อนว่าร้อนเงินมากๆนะครับ ที่ดินมีทั้งหมดสิบเอ็ดไร่นะครับท่านผู้ชมนะครับเนี่ยมุมที่ดินนะครับ นี่น้ำพร้อมเลยครับมันเพื่อนๆดูครับ เนี่ยน้ำพร้อมน้ำประปา นะน้ำประปาหมู่บ้านนะครับ ตั้งแต่หัวมุมเนี่ยเขาปักหลักเกณฑ์นะฮะ โอ้โห เกือบร้อยเมตรอะนะฮะเกือบร้อยเมตรไปข้างหลังนะครับ แล้วจากนี่ ไปหน้ากว้างเนี่ยเพื่อนๆดูนะครับข้างหน้าเป็นถนนคอนกรีต นะครับ อ่า ไปอีกประมาณร้อยยี่เกือบร้อยยี่สิบเมตรอะหน้าที่ดิน สิบเอ็ดไร่เพื่อนๆมาซื้อครึ่งหนึ่งก็ได้นะครับ อันนี้บอกก่อนแนะนำนะครับ หรือจะซื้อยกก็ได้ก็ขายสามก็ตั้งราคาไว้สี่แสนนี่คือถูกแล้วนะครับ แต่เขาบอกว่า ให้ต่อรองเลย ผมว่าต่อรองสามแสนห้าเขาน่าจะขายนะครับเพราะคนร้อนเงินอ่ะ นะหรือต่ำกว่านั้นเพื่อนๆใช้ความสามารถเอาเองนะครับ จุดที่ผมยืนตรงนี้ครับ คือตำบลหนองจอกนะครับอำเภอท่ายาง ขับรถจากที่ดินเนี่ยไปที่ถนนเพชรเพชรเกษมนะครับ ที่จะขาล่องใต้ขาข้ามกรุงเทพอ่ะสิบเอ็ดโลเองครับท่านผู้ชมสิบเอ็ดโล และถนนทางเข้าโอ้โหถนนใหญ่นะมาถึงเนี่ยแต่เข้าซอยมาเป็นถนนคอนกรีตแบบนี้ครับท่านผู้ชมนะครับอ่ะมาดูที่ดินพอประมาณแล้วกันโฉนดครุฑแดงครับนะ หน้ากว้างที่ดินประมาณร้อยยี่สิบกว่าเมตรนะเจ้าของบอกอย่างนั้นนะครับ ลึกก็ประมาณเกือบเป็นร้อยเมตรนะครับ มีบ้านอยู่หลังหนึ่งอยู่ข้างท้าย และบรรยากาศแถวนี้เพื่อนๆดูนะครับ เนี่ยเขาทำนา นะเขาทำนาเห็นไหมฮะตรงนี่ต้นไม้นั่นคือบ้านคนบ้านลูกค้าบ้านเพื่อนบ้านนะครับท่านผู้ชมนู่นถนนเส้นใหญ่อยู่นู่นนะฮะ นี่ฮะผม วาดวาดกล้องมานะฮะนี่เราเข้ามาทางนี้อ่ะเมื่อกี้นะฮะ อ่าถนนเส้นใหญ่ขับรถจากตรงนี้ไปกิโลกว่าๆแค่นั้นเอง โอเคครับ ที่ดินแปลงนี้นะครับเจ้าของปลูกต้นไม้เนี่ยเป็นพันต้นนะครับท่านผู้ชมมีมะพร้าว มีไม้หลากหลายนะฮะเดี๋ยวเดินมานิดนึงนะครับ กลางที่ดินนะครับเห็นไหมเขาจะขุดเป็นร่องน้ำนะครับนะเป็นร่องน้ำแล้วก็ ที่ดินกว้างมากครับปลูก มะพร้าวเนี่ยซ้ายขวาต้นไม้ซ้ายขวาของแปลง นะขุดเป็นร่องน้ำทั่วแปลงแล้วก็มีการถมถือว่าสูงกว่าที่นา นะครับ ที่ดินแปลงนี้เมื่อก่อนมันเป็นที่นา นะครับ แล้วก็มาจัดเป็นสวนพันไม้นะครับนี่ฮะท่านผู้ชมดูนะผมไม่ต้องเดินหมดนะครับ เดี๋ยวเรามาเดินในแปลงนิดนึง อ่า เนี่ยถนนคอนกรีต อ่านี่คือ ตรงนี้เจ้าของที่ดินทำเป็น เป็นเป็นคลองคลองคอนกรีตนะฮะในคลองคอนกรีตเล็กๆนะฮะฝั่งนู้นเป็นเจ้าของ นะฮะปักหลักเสาไว้ฝั่งนู้นเป็นเจ้าของ หรือเจ้าของดินนะที่ที่ขายอันนี้ก็เป็น ต่อไปเนี่ยตรงนี้ก็จะทำเป็นคอนกรีตกว้างขึ้นกว่านี้นะครับเนี่ย โอเคนะครับเดี๋ยวเราจะข้ามถนนมานิดนึง ผมจะไม่เดินหมดแปลงนะครับเพราะมันกว้างมากนะครับหน้ากว้างร้อยกว่าเมตรลึกเกือบร้อยเมตรร้อยร้อยกว่าเป็นร้อยอ่ะนะเจ้าของที่ดินบอกเขาไม่เคยวัด แต่ผมสำรวจแล้ว เนี่ยต้นไม้มีหลายนานาพันธุ์เลยครับมีไม้สักมี มะฮอกกานีก็มีนะฮะก็เส้นผ่าศูนย์กลางก็อยู่ที่ ประมาณสัก หกเจ็ดนิ้วนะครับหกเจ็ดนิ้วนะฮะ นี่ก็บ่อเราสามารถทำอะไรก็ได้ นะครับบ่อที่ก็ขุดมากว้างขวาง ขุดเอาดินขึ้นมาไว้ข้างๆนะแบบนี้นะเป็นแปลงแบบนี้นะครับเนี่ยเป็นแปลงทั่วที่ดินเลย นะครับ บางที่ก็เว้นที่ดินไว้นะฮะคือบรรยากาศให้เลยนะ ท่านผู้ชมดูนะฮะ เราสามารถเดินได้รอบนะครับต้นมะพร้าวนี่เยอะ มะฮอกกานีก็เยอะไม้สักก็เยอะ ไม้มีหลายสายพันธุ์ไม้ประดู่ก็มีนี่ประดู่ประดู่ เนี่ยประดู่ นะครับ เราเนี่ยผมแนะนำถ้าเพื่อนๆซื้อตรงนี้นะทำนามันก็ไม่เหมาะแล้ว นะครับทำแลนด์มาร์กเลยนะครับเรามาปลูกไม้ไผ่เป็นซุ้มอุโมงค์ไม้ไผ่ก็อะไรแล้วแต่เราทำแลนด์มาร์กต้นทุนไม่เท่าไหร่หรอกนะแลนด์มาร์กเราก็ใช้ความสามารถของเรานะ เกษตรพอเพียงนะทำเกษตรทำที่อยู่อาศัยนี่ได้เลยแล้วก็ทำเป็นแลนด์มาร์กนะครับทำเป็นโคกหนองนาก็ได้แล้วแต่เพื่อนๆนะครับ ที่ดินถูกถือว่าถูกนะ แกขายถูกมากเพราะข้างๆเขาขายไร่ไร่หนึ่งก็สี่แสน สี่แสนห้าแสนแกก็ตั้งไว้สี่แสนนะฮะไว้ต่อด้วยต่อได้เยอะแต่ผมรู้ว่าต่อได้เยอะเพื่อนๆมาดูนะครับผมก็แนะนำได้แค่นี้นะครับจรดคุดแดงนะครับเป็นคนที่ว่ามีอายุแล้วล่ะที่เขาไม่อยากจะอยู่เหตุผลคือมัน สิบกว่าสิบเอ็ดไร่เนี่ยเขาดูแลไม่ทั่วถึงนะครับอีกอย่างร้อนเงินด้วยเนี่ยร้อนเงินนี่สำคัญเลยท่านผู้ชมซื้อที่ดินแบบนี้ครับคือคนร้อนเงินที่จะขาย ต่อรองง่ายด้วยคนแบบนี้นะครับเพื่อนๆลองแอดไลน์กิติมานะครับผมลงเบอร์ไว้นะครับอยู่ในตำบลหนองจอกจากที่ดินขับรถไป เพชรเกษมสิบเอ็ดกิโลนะครับ เสาไฟก็เดินหน้าที่ดินหมดแล้วน้ำประปาก็มีหมดแล้วนะครับเพื่อนบ้านนี่เยอะเลยครับเนี่ย จากที่ดินไปเลี้ยวขวาไปฝั่งนู้นก็ไปปึกเตียนไปหาดสำราญไป บ้านแหลมไปสมุทรสาครถนนเรียบริมทะเลครับนะขับรถไปอีกนิดนึงอันนี้ก็ไปนู่นเลยครับเพชรเกษมขึ้นเหนือล่องใต้นะครับโอเค กดติดตามด้วยพูดเยอะไปแล้วนะฮะ <laughs> จะพูดบอกพูดมากก็น่าเกลียดกิติตามคลิปแบบไม่ง่ายนะครับกิติไม่ใช่นายหน้าคือ เขาขอร้องเจ้าของที่ดินขอร้องมาช่วยรีวิวให้หน่อยนะครับไม่ได้นายหน้าเพราะเพื่อนๆซื้อดินของ แปลงนี้ไม่มีนายหน้าเดี๋ยวกิติประสานงานให้มาเจอเจ้าของที่ดินแล้วต่อรองกันเองตามสบายเลยครับกิติไปก่อนครับสวัสดีครับ